สวัสดีครับผมพ่อพ่อครับลูกจ้างอิสระอีกคือเก่าเหมือนเดิมครับมื้อนี้พาพี่น้องเฮามาใส่เบ็ดครับมื้อนี้ ครับมื้อนี้เฮาใส่เป็นสองเหยื่อนะครับเป็นเหยื่อเขียดกับเหยื่อไอ้ลูกปลาหมอครับหรือว่าปลาหมอน้อยล่ะเนาะครับเนาะนี่ครับ เฮาสิใส่ไว้คู่กันเลยครับมื้อนี้ เพราะว่าอยากให้พี่น้องเฮาฮู้เนาะครับเนาะว่า ไอ้ ปลาเนี่ยมันสิกินเหยื่ออันใดครับก็จังมาลุ้นนำกันครับมาเบิ่งหมายของเฮาเลยครับบัดนี้หมายของเฮาก็ นี่แหละครับ ขอบบ่อนี่แหละเฮาก็สิใส่ไว้ประมาณนี้แหละเนาะครับเนาะนี่แหละ เดี๋ยวเฮาก็สิถางออกจักหน่อยก่อนครับ ก็สิฟันออกจักหน่อย นะครับเดี๋ยวได้หมองใส่แล้วจังสิให้พี่น้องลุ้นนำกันเนาะครับเนาะนี่แหละก็สิใส่หมองนี่แหละนะครับเดี๋ยวถางออกจักหน่อยก่อน ครับตอนนี้เฮาก็ใส่เสร็จแล้วล่ะครับเนี่ย อันนี้เป็นเหยื่อเขียดอันนี้เป็นเหยื่อลูกปลาหมอน้อยเนาะครับเนาะ ตั้งกล้องให้พี่น้องเบิ้งคือเก่าล่ะครับครับมุมกล้องอยู่ข้างๆไปนี่แหละครับเนี่ย ไปแล้วครับจังใดก็ลุ้นนำกันเลยบ่เนี่ย มาลุ้นนำกันครับบัดเนี่ย เขียดดิ้นแล้วมาแล้วมาแล้ว ไต่เขียด ตาเหลี่ยมๆมาแล้วคือหัวใหญ่แท้คือตัวใหญ่แท้เนาะครับเบิ่งมันมันปลาอีหยัง สวบแล้วเอา หลุด ฉลาดปลาตัวนี้ หลุดเสยครับ อืมยังเหลือเหยื่อปลาหมอน้อยอยู่ เอา รุ่นอีกยังอีกหลังนึง มาอีกแล้วอ่าน เพิ่น เพิ่นได้กินเขียดไปตัวนึงเหรอ เล่นเสยเลยบัดเนี่ย รุ่นครับว่าสิกินบ่ หืมขึ้นมาทางใต้แล้ว โอ้ตาคือใหญ่แท้ เอา สวบ เล่นเสย เรียบร้อยแล้วครับสวบแล้วปั๊บ เรียบร้อย เสร็จ เรียบร้อยแล้ว เอา หลุดเสย โอ้ พอดีเฮามาเปลี่ยนเหยื่อครับเปลี่ยนเหยื่อใหม่เฮาบ่ฮู้ว่าปลาเข้า ก็เลยมาเปลี่ยน ลูกปลาหมอยังยังคือเก่าใส่เป็นเหยื่อเขียด เขียดหล่อน ลุ้นต่อครับบัดเนี่ยเสียบเหยื่อใหม่แล้ว เขียดดิ้นแล้วเขียดดิ้นแล้ว มาแล้วมาแล้ว ทางใต้เขียดครับเบิ้งเบิ้ง เรียบร้อยเอา หลุดอีกแล้วโอ้มาเก่งเถอะเนาะครูบาเอ้ย หลุดสองสามเที่ยแล้ว มาอีกบ่น้อบัดเนี่ย สังเกตเบิ่งไปทางใดล่ะเอามาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว ดึงติดอีกวะเอา หลุดอีกแล้ว โอ้เก่งเก่งเก่ง ไปหาปลาหมอน้อยแล้วครับบัดเนี่ย หืมคาบอีกแล้วดึงอีกแล้ว อยู่บ่ล่ะบัดเนี่ย มันสิหลุดอีกคือเก่าหั่นบ่ รุ่นครับอยู่บ่อยู่อยู่บ่อยู่ อยู่บ่อยู่หือเรียบร้อยบัดเนี่ย นู่นดิ้นบักแหงกับบ่หลุดแล้วครับบัดเนี่ยเรียบร้อยเลย เสร็จจนได้ เสร็จเฮาแล้ว